สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับผม เราจะมาเปิดกาชานะครับ รถ sparta นะผม sparta ก็จะเท่ๆหน่อยนะครับทุกคน รู้ว่าจะเปิดได้ตอนไหนนะครับ ก็รอไปดูนะครับว่ามันจะยากแค่ไหนนะครับ ในการเปิดกาชารถ sparta นะฮะ ไปฮะได้เวลาซิ่งกันแล้วครับผม นี่เป็น สิบ เอ็ม นะครับผม ก็ลุ้นกันนะฮะว่าถ้าเปิดเป็นเงินเนี่ย มันจะได้ตอนไหนนะทุกคน แล้วเงินเราเนี่ยจะหมดตอนไหนนะครับ <laughs> ก็อันนี้จะสุ่มนะทุกคน แต่เมื่อกี้ผมเห็นมันมีคนทักมานะ มันมีเสียงขึ้น เราจะโชคดีหรือโชคร้ายนะครับ ก็ไปดูกันนะฮะ ตอนนี้เราก็หมดไปแล้วนะครับ สองร้อย เอ็ม เฮ้ย อะไรอ่ะ นี่เด้อ อื้อหือ กาชานี่น่าจะสุ่มล้วนๆนะทุกคน อยู่ที่โชคชะตาแล้วแหละว่าจะได้ไหมนะ ตั้งแต่รีเครื่อง เต็มอะผมบอกให้ หมดไป เข้าสี่ร้อยแล้วปะ นี่อะไรอะท่ออีกแล้ว จะมีชื่อเราขึ้นไหม อืม ถ้าเราเปิดในอันนี้สิบล้านเราไปเปิดแคสดีกว่าไหม ผมว่าแคสมันยังน่าลุ้นกว่านะเพราะว่ามันมีแค่สองร้อยอ่ะทุกคน อันนี้มันมีแปดร้อยอ่ะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันจะได้ตอนไหนด้วยนะทุกคน แต่เราก็ได้ของมาอยู่นะ คนจะหมดแล้วเอ็ม น่าจะยากนะ อืม ไม่มาแฮะ ผ่านสองศูนย์แล้วนะ เอ็มจะหมดแล้วนะ <laughs> ยังมีเหรอกิจกรรมซ่อนแอบ ผมเล่นไปแล้วนะครับทุกคน ไม่มานะทุกคนอ่าฮะลองสักไม่เอาไม่ต้องลอง เราไปเปิดแคปเงินดีกว่าทุกคน เงินเราหมดแล้ว โอเคครับ เราจะใช้คุ้มค่า อืม ไม่แตกเลยทุกคน ไม่แตกเลยทุกคน ไปครับต่อ เหลืออยู่แค่นี้ นี่ก็ เยอะเกิน โอเคครับเรียบร้อย อันนี้ไม่มีอ่ะโอเค มา ขอเคลียร์ของแป๊บทุกคน สำหรับใครคอมเมนต์คนแรกนะครับแจก คูณรถสิบใบนะครับคูณคนสิบใบนะครับคอมเมนต์คนแรกเท่านั้นนะครับผม มีท่อไว้เปิดได้ได้เลย ท่อเอ็น ไปครับมีหกสิบล้านใช้หมด เดี๋ยวไม่ได้นะเดี๋ยวเราไปเอาเอ็มสักครู่นะทุกคน นี่ sparta นะครับผม ก็จะเท่ๆอย่างเงี้ยทุกคน sparta เอ พี บวกสิบสี่เหรอ มาแล้วทุกท่าน เอาเงินมาสุ่มดูนะครับว่ามันจะจบอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ อันนี้ก็แปดร้อยแล้วนะครับ ลงเจ็ดร้อยนะ ลุ้นนะ ลุ้นลุ้นโอ้ ถ้าเป็นเงินนี่ ดูยากจังวะด้วย <laughs> ไม่มาแฮะอืมเอานี่สักหนึ่งอัน เหมือนกัน เปิดจะได้กุญแจไหมนะกุญแจ ถึงกับช่องเต็มเลยอ่ะ สักครู่ทุกคนเคลียร์ช่องก่อน เทียบต่อ ไมโคน แคป เมื่อไหร่รูปหน้าอื่นมันจะมา จะลงหกร้อยแล้วนะ ไม่ตัวเยอะ เราใช้งบไป พันแปดร้อยเอ็ม แล้วนะทุกคน ไม่มาฮะ ไม่มาแฮะ ไม่มาใช่ไหมก็รีเครื่องไปดิ ไปครับรีเครื่องต่อทุกคน หาเครื่องดีๆเลยอย่างเงี้ย ได้เครื่องมาเยอะจัด เดี๋ยวเออมันจะได้ไม่ต้องไกลมาก อืมเก้าร้อย ปาด เก้าร้อยห้าสิบ แม็กบูโรยี่สิบสี่ก็เสียดายอยู่นะทุกคน แต่เราไม่มีทางเลือก <laughs> อืม เฮ้ยกล่องจะหมดแล้ว อืม สวยดี หมดเกลี้ยง อ้าวสวย ท่อท่อเอาไว้วิ่งอีกทีทุกคน นี่ก็คูณเต็มเลยก็ คอมเมนต์สามคอมเมนต์นะครับก็แจกคูณคน คูณรถนะครับ คนละสิบใบนะครับสามคอมเมนต์นะครับ ใครเล่น raycity Crown ก็ เข้ามาร่วมคอมเมนต์ได้นะครับผมวันนี้ขอตัวลา เอฟ ซี ไปก่อนนะฮะก็หมดไป หนึ่งพันแปดร้อย เอ็ม นะฮะไม่ตกนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ก็ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ และยังสามารถสนับสนุนก็ได้นะครับเป็นรายเดือนนะครับสำหรับ เอฟ ซี ต้องการสนับสนุนก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนครับที่รับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันนะครับ